น้องพญา พิมพ์สังกติ เหนือทองคำ พระหล่อ ช่อช่อ ช่อเนื้อทองคำ ยุคต้นยุคโบราณ พระหล่อ คาบไข่ คาบไข่ ตามองค์พระนี่ขาวๆเหมือนกับหยก ท่านผู้ชม ออกสีหยกเลย คาบไข่ ตามองค์พระ ท่านผู้ชม เนื้อทองคำ คาบไข่ครับ ท่านผู้ชม สวยที่สุด ในโลก มีประหลอดท่านผู้ชม ประหลอดขึ้นตามองค์พระ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าท่านผู้ชม เนื้อทองคำ ประหลอดขึ้นท่านผู้ชม สวย สาร ท่านผู้ชม